สวัสดีค่ะ แอลค่ะค่ะ วันนี้มีอะไรดีๆมาฝากค่ะมาแบ่งปันนะคะค่ะอันนี้จากประสบการณ์ที่ใช้จริงค่ะ ก็คือได้ผลแล้วก็อยากจะแบ่งปันอยากจะบอกต่อค่ะ ว่าการดูแลพื้นฐานดูแลสุขภาพของตัวเองเนี่ยใช้อะไรบ้างค่ะ แล้วก็ได้ผลจริงๆ ไม่ให้เราเสียเงินเปล่าค่ะ นะคะ อันนี้คือจากประสบการณ์จริงเลยค่ะ อันนี้มันเป็น ชุดดูแลพื้นฐานนะคะค่ะแอลใช้ที่มีอยู่ก็คือโปรตีนจากพืชค่ะ เดี๋ยวจะมีรายละเอียดอีกทีนะคะว่าโปรตีนสำคัญกับร่างกายเรายังไงนะคะ เพราะยิ่งถ้าเกิดเราอายุมากขึ้นเนี่ยเราก็ต้องการโปรตีนนะคะ อันนี้ก็คือกล่องหนึ่งเนี่ยก็จะใช้ได้ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ ก็ เราใช้หนึ่ง หนึ่งกรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลค่ะ ค่ะ แต่ถ้าเกิดเราทำงานหนักหรือเล่นกีฬาอะไรเงี้ยเราก็ต้องใช้มากกว่าเดิมค่ะ จริงๆแล้วอันนี้ก็คือจะทดแทนค่ะ อันนี้เป็นเป็นพืชล้วนๆค่ะ คือจะไม่มีสารเคมีค่ะ อย่างที่ว่าสมัยนี้เนาะถ้าเราไปซื้อผักซื้ออะไรเงี้ยมันก็จะมีสารเร่งหรือสารเคมีเร่งให้ผักโตเร็วๆอะไรเงี้ยเท่ากับเราก็กินสารเคมีไปด้วย อันนี้คือเราใช้ประจำค่ะ แล้วก็ได้ผลค่ะ แล้วโปรตีนเนี่ยมันก็จะช่วยลดเขาเรียกอะไรก็จะไล่ไขมันในร่างกายเราออกไปด้วยนะ ก็คือจะทำให้ระบบเผาผลาญร่างกายเราดีขึ้นค่ะ ใช่ไหมเพราะอย่างทานอายุมากแล้วทานอะไรเข้าไปอะไรเงี้ยสมมุติมันก็จะค้างอยู่ แต่ถ้าเรามีโปรตีนเราก็จะช่วยเหมือนเราช่วยเตาเผาให้แบบว่าเออเออมีมีพลังจากข้างในนะคะค่ะ อันนี้ก็ถ้าใช้จริงๆแล้วก็เหมือนประมาณวันละไม่ถึงเหรียญนะคะค่ะ อันนี้ค่ะ แล้วก็ใช้น้ำมันปลาค่ะ น้ำมันปลาเพราะว่าอันนี้ก็เป็นน้ำมันปลาเอ่อเป็นบิโอโลกีเหมือนกันค่ะ ก็คือจากทะเลน้ำลึกค่ะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นยอดขายดีอันดับหนึ่งของโลกเลยค่ะ ในอันนี้เพื่อดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็ค่ะเขาบอกว่าลดการอักเสบจากภายในร่างกายเราด้วยค่ะ ก็คืออันนี้ก็ช่วยเรื่องความจำเรื่องสมาธิเรื่องอะไรด้วยค่ะค่ะ อันนี้ก็แนะนำนะคะ แล้วก็มีเอ่อ Double X ค่ะ ไฟโตเบน ไฟโตนิวเทรียนค่ะ คือตัวนี้นะคะ ถ้ากล่องก็คืออันนี้จะมีผักห้าสีค่ะ ไม่ใช่แค่นี้เองเลยค่ะ เพราะตัวนี้จะเป็นตัวที่เสริมให้เสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายค่ะ อันนี้ก็คือจริงๆแล้วก็ลงทุนแล้วนี่ก็เท่ากับวันละวันละเหรียญต้นๆค่ะ อันนี้เนาะค่ะ มีผักห้าสีค่ะ จะมีสามเม็ดค่ะ ก็ใช้ประจำค่ะ แล้วก็ตัวตัวนี้ค่ะเป็นมื้ออาหารค่ะบอดี้คีค่ะ เห็นชัดไหมคะ ที่นี่จะมีสองรสค่ะ ที่นี่จะมีช็อกโกแลตกับวานิลาค่ะรสโปรดของแอลเองนะคะ ก็จะเป็นรสวานิลาค่ะ มันก็จะเป็นซองอย่างนี้นะคะ อันนี้สำหรับคนที่ไม่มีเวลาด้วยนะคะ แล้วก็เราทานอาหารจริงๆแล้วเราทานไม่ครบหรอกค่ะค่ะ อันนี้แนะนำเลยค่ะสำหรับคนที่ทำงานหนักด้วยนะคะ งานหนักใช้แรงค่ะค่ะ ส่วนตัวนี้ก็คือจะใช้ค่ะ ก็คือ บางทีเราทานเหมือนผัดกะเพราข้าวมันไก่อะไรเงี้ย เราก็ไม่ได้แบบอาหารสารอาหารที่ครบค่ะค่ะ แล้วก็ลงทุนเพื่อตัวเองค่ะนะคะ ก็คืออันนี้ก็คอนเซ็ปต์ก็คือป้องกันดีกว่าการรักษานะคะ ค่ะ ก็แนะนำค่ะก็ถ้าใครถ้าใครอยากจะเอ่อเอ่อต้องการคำแนะนำนะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะนะคะ อันนี้ค่ะแนะแนะนำค่ะ อันนี้กล่องหนึ่งจะมี สิบสี่เอ่อสิบสี่ซองค่ะคือใช้ได้ สิบสี่ วันค่ะ อยากให้ทุกคนลองค่ะ ลองดูค่ะ นะคะ มาฝากแค่นี้ละค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพดีค่ะ มีความสุข สวัสดีค่ะ